ารและอย่างเคสเขาก็ติดต่อทีมงานเราไปด้วย
อืม
เราก็เลยลงพื้นที่มาช่วยแต่ก่อนอื่นนะ ต้องขอขอบคุณมูลนิธิปอเต็กตึงฮะ ทั้งในส่วนกลางที่กรุงเทพและก็ในจังหวัด
อืม
แล้วก็ที่การติดต่อมาคือ
ร่วมกตัญญูครับ
ของจังหวัด
ลพบุรีครับตั้งแต่ส่วนกลางแล้วก็เช่นกันก็ประสานงานมาที่ลพบุรีเช่นเดียวกัน
คือถ้าไม่ได้บุคลากรเหล่านี้ซึ่งทุกคนมาเนี่ยด้วยความตั้งใจนะครับไม่ได้มาด้วยผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้น
ครับ
และถ้าไม่มีคนเหล่านี้มานะ ถึงแม้ว่าวันนี้เราค้นหาเนี่ยมันยังไม่เจอนะ
อืม
แต่ก็สุดแล้วอ่ะเราทำสุดแล้วครับ
อืมอืมเจตนาเนี่ยคือตั้งใจที่จะช่วยตำรวจค้นหาถูกต้องไหมพี่
เจตนาเราอยากจะช่วยทั้งครอบครัวเขาและก็เจ้าหน้าที่เพราะเคสเนี้ยที่การไปคุยกับเจ้าหน้าที่ก็ว่าไงล่ะ
อืม
คือหลังจากที่ขอความช่วยเหลือเนาะทางผู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะผู้เสียหายเนี่ยเขาก็มอบอำนาจมาที่ทีมงานทนายตั้มหมอปลาแล้วก็ผมนะเราก็เลยไปประสานทางสภ.เมืองลพบุรีไปคุยกับท่านผู้กำกับท่านผู้กำกับก็เล่าว่าก่อนหน้านี้ได้ทำการดำเนินการอะไรไปแล้วบ้างซึ่งท่านก็ดำเนินการไปเยอะ
ครับ
นะครับก็วันนี้ท่านก็ยังมีจุดที่คิดว่าแบบเอ้ยยังมีความเป็นไปได้ก็เลยชี้จุดมาแนะนำให้ทีมงานเนี่ยเราก็ทั้งหมอปลาทั้งผมก็ประสานทางร่วมกตัญญูปอเต็กตึงนะครับแล้วก็ชาวบ้านเนี่ยมาช่วยกันค้นหาแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาช่วยด้วยครับวันนี้
ก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คือทำงานเต็มที่
ทำงานเต็มที่ผมเข้าไปดูเนี่ยตั้งแต่วันแรกจนวันนี้เขาทำงานหนักนะเพราะว่าดูกล้องวงจรปิดเนี่ยเป็นร้อยตัวนะครับนะไปดูทั้งกล้องของรัฐของเอกชนเนี่ย
อืม
ก็ผมก็เห็นก็ทำงานเต็มที่เช็คจากเบสโทรศัพท์ก็มีพื้นที่ที่สงสัยพื้นที่ที่
อืม
คิดว่าไม่น่าเป็นไปได้อะไรเงี้ยหลายๆที่มีข้อมูลเยอะครับ
ครับถามหมอปลาหน่อยครับวันนี้ลงพื้นที่มาเนี่ยดูจากข่าวเนี่ย2 เดือนแล้วตำรวจเขาทำงานกันหายังไม่เจอลงพื้นที่มาเองเนี่ยเห็นสภาพพื้นที่แล้วเป็นไงฮะ
ยากมากผมบอกเลยว่ายากมากเหมือนงมเข็มในมหาสมุทรเลยฮะ
อืม
ยากและผมอันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ ที่ได้คุยกับเจ้าหน้าที่หลายๆคนน่ะผมเชื่อว่าเขาน่าจะฝังดินมากกว่า
อืม
เพราะถ้าเอามาโยนน้ำเนี่ยผมคิดว่ายังไงน่าจะเจอ
อืม
ถ้าไม่มีการถ่วงหนักเกินไปนะ
ครับ
แต่วันนี้เพื่อความสบายใจ อาสาก็เต็มที่ครับทุกคนเต็มที่ฮะ
ไปหาที่ไหนไปแล้วบ้างครับ
วันนี้4 แห่งแบบผมไม่ไหวเลยเนี่ยแย่จะเป็นลม
ไม่ใช่ว่า
เนี่ย
สัมผัสอะไรจะเยอะ
ทนายตั้มไม่มาเองเนี่ยอยากให้ทนายตั้มมาเองด้วย
อืม
ส่งลูกน้องมาเนี่ยให้เหนื่อยอ่ะแล้วตัวเองไปอยู่เกาหลีเพื่ออะไรเนี่ยฮะทนายตั้มฝากถึงทนายตั้มด้วย
จริงๆจริงๆทนายตั้มก็ประสานงานตำรวจแล้วก็ทราบว่าเจ้าที่เนี่ยก็แบบทำงานเต็มที่จริงๆ
ไม่แต่ผมอยากให้เขามาเองว่ามันเหนื่อยขนาดไหน
อืมอืม
หมอปลาครับอย่างเงี้ยอย่างในกรณีเนี้ย เกือบ2 เดือนละก็คือยังไม่มีการดวงวิญญาณยังไม่มีการมาเข้าฝันพวก ครอบครัวหรือญาติอะไรตรงนี้มันเป็นไปได้ไหมที่บอก ดวงวิญญาณนี้อาจจะถูกสะกดอยู่หรือว่าอะไรเนี่ยครับ
อันนี้เป็นไปได้อยู่แล้วถ้า เกือบ2 เดือนนะไม่มาเข้าฝันใครสักคนทั้งที่ว่าตัวของป้านิดเนี่ยรักครอบครัวมากใช่ไหม
อืม
แต่เงียบอ่ะผมเชื่อนะอันนี้ความคิดส่วนตัวนะ
ครับ
ผมเชื่อว่าเขาน่าจะถูกการพันธนาการไว้ถ้าเขาพันธนาการไว้ มันก็ไม่สามารถสื่อสารติดต่อวิญญาณได้อยู่แล้วครับ
แล้วมันจะพอมีวิธีไหนนะครับ
มีทางแก้ไหมคะ
คือทางแก้ มันมีฮะแต่ว่ามันต้องใช้เวลานิดหนึ่งเพราะว่าผมก็ลองมาเข้าพื้นที่แล้วอ่ะมันไม่สามารถสื่ออะไรได้เลยครับ
ก็คือไม่สามารถสัมผัสได้เลยตอนจุดที่ไปใช่ไหมครับ
ถูกต้องฮะ ถูกต้อง
อืม
ก็บอกแล้วว่าเคสนี้คนที่ต้องให้ความสำคัญคืออาสาและพี่น้องประชาชนพ่อค้าแม่ค้าในพื้นที่ที่ให้มาช่วยเหลือในการค้นหาครั้งนี้ครับไม่ใช่หมอปลาหรือการหรือทีมทนายตั้มแต่คนนี้สำคัญฝากพวกผมด้วยวันนี้
อืม อืมผมถามนิดนึงครับมันมีคน แนะนำคุณพ่อมาอันนี้ หมอปลาจำ คุณขอโทษนะคุณรัตนาได้ไหมเขาแนะนำเขาโทรมาบอกเมื่อวานบอกว่าเนี่ยให้พ่อจุดธูปหน่อยแล้วก็
ผมคิดเลยนะตอนนี้ต่อให้จุดธูปเป็นพันดอกเป็นหมื่นดอกล้านดอกอะ
อโหสิกรรม
สู้ เราไปซื้อเครื่องดื่มชูกำลังให้กับคนที่เขาค้นหาที่ฝาไหม
อืม
เพราะฟันธูปก็ไม่ได้ทำให้เราเห็นนะอันนี้ไม่ลบหลู่นะ
อืม
แต่ผมมองว่า
ครับ
เลอะเทอะ
คุณรัตนาเขาบอกว่าถ้าจุดธูปแล้ว อโหสิกรรมให้หมวดโยเนี่ยหมวดโยจะสามารถแบบเปิดทางแล้วบอกได้อันนี้จริงไหมหมอปลา
คือพอผมพูดอะไรหนักไปเขาก็ต้องฟ้องผมอีก เพราะผมก็มีคดีกับเขานี่เขาฟ้องผมเนี่ย นะคือผมมองว่า ไม่รู้ดิ ถ้า ทำแบบนั้นได้จริงอ่ะ แล้วเราจะมีกู้ภัยทำไมอ่ะ
อืม อืม
เราจะมีชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าประชาชนและมีผู้สื่อข่าวมีตำรวจทำไมอ่ะ
อันนี้พี่ติฝากถามมาโทษที
นะผมก็บอกว่านั้นก็เราก็จุดธูปจริงไหมกันแล้วเราพวกเราจะลงพื้นที่ให้เหนื่อยทำไมอ่ะถ้ามาจุดธูปแล้วมาเจอขนาดนั้นนะจริงไหมอ่ะ ผมบอกแล้วว่า
อืม
ไร้ราคาครับ
คำถามนี้นฤทธิ์เป็นคนถามนะครับผม
แนวทางการค้นหาต่อจากนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คือ ผมอ่ะ มีงานต่อแต่เมื่อกี้ผมก็คุยกับแฟนป้านิดเขาก็ยืนยันว่าเขาจะหาต่อ
อืม
นะแต่ว่าการหาต่อผมเข้าใจในความรู้สึกของสามีนะ ที่ภรรยาหายออกไปแล้วเขาก็เชื่อว่าภรรยาเขาตายแล้วเนี่ย
อืม
ก็ได้แต่ภาวนาก็ได้ ไม่รู้จะยังไงฮะ
อืม
ก็พวกเราทุกคนเต็มที่อยู่แล้ววันนี้เต็มที่สุดๆเลยอ่ะ
อืม ในอนาคตสมมติถ้าเกิดว่ามันไม่เจอ บางครั้งอาจจะพร้อมลงมา
เรายินดีครับ
อืม
และช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าฝนด้วยมันลำบากมากเลย
อืม ครับอืมสุดท้ายมีอะไรอยากให้กำลังใจครอบครัวของคุณยายนิดบ้างครับ
อ้าวผมให้คุณให้กำลังใจเขา
คือก็ เขาเรียกว่าอะไรอย่างแรกต้องขอแสดงความเสียใจนะกับญาติทุกๆคนด้วยนะครับผมรู้วันนี้ความหวังมันอาจจะมีเพียงแค่ 1% แต่มันก็ถือว่ามันเป็น
อืม
1% ที่มีค่าสำหรับญาติมากๆนะครับวันนี้พวกเรามาอาจจะไม่เจอแต่สิ่งที่เราทำให้ก็คือ1เรื่องของความสบายใจนะถ้าติดขัดตรงไหนหนักส่วนใดถ้าพวกเราเนี่ยทีมงานทนายตั้มหมอปลาผมสามารถช่วยได้ในอนาคตผมก็ยินดีที่จะทำนะครับขอเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะ มีความหวังแบบนี้ก็ อย่างน้อยถ้ายังไม่ทิ้งความหวังนะก็ขอให้สักวันหนึ่งมีโอกาสได้เจอแล้วกันครับผม
ขอบคุณนะคะ
แล้วคุณจะบอกอะไรเจ้านายคุณไม่ใช่เหรอ ว่าให้รีบกลับมาค้นหาใช่ไหม
ถ้ามีครั้ง
ริมน้ำตรงนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่ามีความลึก ไม่ต่ำกว่า4.90 เมตรถึง 5 เมตร ลึกมาก
ไอ้นี่ให้ดูขึ้นไปถามก่อนเลยพี่แล้วเราสงสัยยังไงต่อ
คือถ้าพูดถึงทางเร็วก็
โอเค
คงจะไปไม่ไกลจากตลิ่งมาก
เอาไงต่อ
สุดแล้วใช่ไหมพี่
สุดแล้วจะให้ผมถอยลงไปอีกเปล่าถ้าถอยไปอีกก็ต้อง
ๆแต่ระยะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้
search กลับอ่ะ
ค้นหา
แต่
มันมีสิทธิ์ที่มันจะไหลออกไปอีกไหมพี่
ตาม ชายฝั่ง ระยะประมาณ
เพราะมันเป็นหน้าผาลงไป
ความกว้างจาก
อ๋อมันชันลงไปเลย
ใช่ใช่ตอนนี้ผม search ในแนวเนี้ย
ตลิ่งไปประมาณ
ตัวผมมาอยู่ในแนวเนี้ย
10 เมตรนะ
มันก็ดีนะพี่ถ้ามันก็สิ้นสงสัยดีนะ
ดังนั้นผมก็จะถอยตำแหน่งคนสุดท้ายแล้วผมก็ต้อง ไปกลับไปทางนู้นอีกอ่ะ
ได้พี่รบกวนนะพี่อีกสักรอบก็ได้เดี๋ยวมันมีของปอเต็กตึงเขาจะมาตรงนู้นนั่งบ่อนู้นน่ะ
ได้ได้ได้
ได้ครับพี่รบกวนนะพี่นะขอบคุณมากเลยขอบคุณมากๆพี่สุดยอดเลยใจเกินร้อย ใจเกินร้อยจัด
วนอีกรอบหนึ่ง เจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกรอบหนึ่ง จะยืดระยะออกไปอีกหน่อย จากจุดเริ่มต้น คือท้ายไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่